เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เข้ามารุมเร้าแล้วก็ทำให้เราไม่สบายกายและไม่สบายใจกันนะคุณโยมนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติไว้แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะคุณโยมนะ
สถานการณ์โควิดตระหนักแต่ไม่ตระหนก สติมาปัญญาเกิด สถานการณ์ล่าสุดวันที่ 12 เมษายน 2564 จากการรายงานของสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา มีผู้ติดเชื้อไวรัสในพื้นที่รวมทั้งหมด 25 ราย ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว ทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจ ประชุมเทเลคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับทุกอำเภอ กำชับทุกพื้นที่เฝ้าระวัง น้องมะม่วงได้มีโอกาสไปสังเกตการณ์ที่วัดซำปอกง หรือวัดอุภัยภาติการาม ซึ่งวัดนี้เป็นวัดยวนเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา พระประธานคือหลวงพ่อโต หรือซำปอกง เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จมายังจังหวัดฉะเชิงเทราได้พระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธไตรรัตนายก ปกติแล้วช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมาไหว้ขอพรและร่วมทำบุญบริจาคจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าสงกรานต์ปีนี้คนมาน้อยมาก พระสราวุธ จันทนะได้เทศนาว่า อยากให้ทุกคนมีสติช่วยกันป้องกันโควิดด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เข้ามารุมเร้าแล้วก็ทำให้เราไม่สบายกายและไม่สบายใจกันนะคุณโยมนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติ ที่เราจะต้องประคองไว้แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะคุณโยมนะสิ่งที่จำเป็นที่สุดในช่วง โควิดนี้ก็คือแมสแล้วก็เจลล้างมือนะคุณโยมนะอย่าลืมพกติดตัวกันไว้ด้วยแล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอด้วยครับ
สงกรานต์ปีนี้สติมาปัญญาเกิด ตระหนักในสถานการณ์โควิดแต่อย่าตระหนกจนจิตตก ป้องกันตัวเองไม่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยง รักษาระยะห่างทางสังคม กินร้อนช้อนเรา สวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ นี่คือคาถาป้องกันโควิดที่ดีที่สุดนะคะทุกคน น้องมะม่วงรายงานค่ะ